มีไหม มีกิ่งนะ
แล้วก็
อันนี้เสือใครอาจารย์
เสือเขี้ยวเสือ
ของใครฮะ เอ๊ะหลวงพ่อปานวะเนี่ย
ไม่ใช่หลวงพ่อปานหลวงพ่อผันท่านเสก
อ๋อหลวงพ่อผันนะฮะวัดราชเจริญ
ไว้ ท่านเสกไว้
เสกไว้นะนี่ก็คือ
เขี้ยวเสือ
นะ
เขี้ยวเสือมหาอำนาจ
เสือมหาอำนาจ
ปลายเขี้ยว
ปลายเขี้ยวนะของครูเสือของเรานะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อผันเสกหลวงพ่อเปิ่นบางพระเสก
โอ้โหอันนี้ก็
หลวงพ่อประเทืองหนองยะทอยเสก
โอ้โหสายบูของขึ้นชื่อเขาเลย
หลวงพ่อเที่ยงหนองกระโดน
โอ้โหหลวงพ่อเที่ยงนะนี่ก็
เสกไว้สี่รูป
เสกไว้สี่รูปนะมีอันเดียวอาจารย์นะ
มีชิ้นเดียว
มีชิ้นเดียวนะก็เป็นตำนานไปนะ
เป็นเขี้ยวเสือหายากมาก
เป็นตำนานเขี้ยวเสือนะถ้าทุกคนได้เห็น
แต่ท่านแกะทรงเดียวกับหลวงพ่อปราณ
หลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะ
เป็นทรงหัวหนูตาลูกเต๋าหน้าแมว
นะฮะ
แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์อ้าปาก
เข่าตรงนะ อ้าปากนะเขาเรียกว่าเสือยิ้มก็แล้วกันนะเป็นไงไอ้น้องอะไรอย่างเงี้ยนะบูชาแล้วก็เสน่ห์นะเสือสามารถจะเป็นเสน่ห์นะ
มหาอำนาจตบะบารมี
โอ้นะ
แคล้วคลาด
แล้วขาดบูชาไปนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยไหม
เกจิสีท่านเสกก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
นะฮะ นี่นะงาช้างแท้นะ
เขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือนะอ๋อเขี้ยวเสือไม่ใช่งานะเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือนะเดี๋ยวเขาจะว่าเรานะโอเค
เขี้ยวเสือ